ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ เซมมี่ channel นะคะ อันนี้คลิปต่อจากที่ว่าเราไปทอดถั่วทอดใบเตยแล้วนะคะ เราก็มาผึ่งพัดลมนะคะ มันจะได้เย็นไวๆนะคะ อันนี้มันเย็นแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะแพ็คใส่กระปุกนะคะ เนี่ยค่ะ เวลาเราทอดนะคะ เราก็ดูว่าถั่วมันเริ่มเหลืองแล้วค่ะ เราก็ตักขึ้นเลยค่ะ เพราะว่าถ้าเราให้มันเป็นสีน้ำตาลเลย พอเรามาทิ้งไว้ในถาดนะคะ มันก็จะไหม้นะคะ แต่ถ้าเกิดเราดูว่าถั่วมันขาวอะค่ะ แล้วเราตักขึ้นอะ มันก็จะดิบค่ะ แล้วเราก็มาโรยเกลือค่ะ โรยเกลือพอประมาณ เนี่ยค่ะ น่าทานไหมคะ น่ากินเนาะ ถั่วทอดเซมมี่ค่ะ ป้าเซมก็ทำคลิปนะคะ ที่ว่าเป็นอาชีพของป้าเซมนะคะ นะคะ อันนี้คือเรา เราใส่กระปุกไปแล้วถาดหนึ่งนะคะ นี่นะคะ เราก็ใส่ใบเตยเข้าไปด้วยค่ะ ป้าเซมก็ทำทุกวันนะคะ ลูกค้าก็รออยู่ อดใจรอแป๊บหนึ่งนะคะ เดี๋ยวจะไปส่งแล้วค่ะน่าทานไหมคะ เวลาเรา เวลาเราทอดนะคะ เราก็ต้องคนคอยคนด้วยนะคะ เขาตอนแรกก็ไฟแรงค่ะ แต่แก๊สป้าเซมมันไม่ได้แรงมาก ป้าเซมก็ไม่ได้ปรับให้มันเบาลงนะคะ มันก็เป็นแรงตลอด แล้วพอเราตักขึ้นนะคะ เราก็ลดไฟได้
ที่ทำให้ลูกผมตกก็ไม่เกี่ยวกัน เราควรผมมีภารกิจ ภารกิจอะไร พูดไม่ได้ครับคุณพี่ แต่ผมต้องไปแล้ว ลาก่อนครับทุกคน
เวลาเราทำเราก็เลือกถั่วไซส์พอประมาณค่ะ แต่ก็คุณภาพหน่อยถุงสีเหลืองนะคะ ถั่วไร่ทิพย์หรือถั่วข้าวทองก็ได้ค่ะ แต่ถ้าป้าเซมเคยทำเม็ดใหญ่นะคะ มันก็จะไม่ค่อยอร่อยค่ะ มันจะกินแล้วมันไม่ค่อยหวานนะคะ แต่ถ้าเวลาที่ร้านส่งมันไม่มี ไม่มีถั่วขายเราก็ต้องเอามาทำนะคะ เพราะลูกค้ารอซื้ออยู่
ความจริงคงเสียใจ ไม่อยากให้เธอต้องมา
เดี๋ยวถ้าลูกสาวมาที่บ้านนะคะ เดี๋ยวป้าเซมจะให้เขาสอนการตัดต่อ เราจะได้ดูว่าป้าเซมไปส่งลูกลูกค้าแถวประจวบไปยังไงอะไรเงี้ยค่ะ เยอะไหมอะไรเงี้ยนะคะ ค่ะ ค่ะเนี่ยค่ะที่อยู่ในกระปุกนะคะน่าทาน วิธีทำก็ไม่ยุ่งยากนะคะแต่ว่า มันต้องฝึกฝนค่ะเพราะบางทีมันก็ดิบบางทีมันก็ไหม้ค่ะอยู่ที่เทคนิค ค่ะคลิปคลิปนี้จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอฝากคลิปติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะคะขอบคุณมากนะคะกดติดตามให้หน่อยนะคะกดไลค์ให้ด้วยนะคะจะขอบพระคุณมากเลยขอบคุณค่ะเจอกันคลิปใหม่ค่ะ